ทางหมด ทางทางไปยืนน้ำเบิ้ลไว้มันขอท้ายรูปมันเกิดมารอจังซี่
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยซื้อตลอดเลย ซื้อตลอดเลย
แต่หน่อยๆก็บ่ติดหลักได้ โดน สิบสี่โลไหม แล่นสามสิบป่ะเนี่ยยี่สิบสามสิบเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่กันโยงเสร็จเลย
ไรอะไรเริ่ม เออไม่ก็คุณมาช่วย
ร้อย
เอาเยอะเยอะเยอะ มาละลายพฤติกรรม
ขนาดแต่ว่าข้างหน้าก็หาร้อยเมตรเว้ยมัน รถมอเตอร์ไซค์รถรถยาวคือคันหน่อยเนาะ หน่อย ห้าสิบเมตรหกสิบเมตร เอาไป
น้องน้องน้อง
บันทึกวิว
น้องน้องน้องเลิก อาจจะร้องเพลงฉันจะผ่านอยู่เหรอจริงว่ะ เตรียมแล้วมึงไม่ต้องเตรียมแล้วก่อน
ตอนนี้นี่ไม่เอานะ
มันจะรู้ว่า
หัวเย็นหนาว หันใจทางปากหันใจ ปากคอยคอยไป
ขึ้นขึ้นขึ้น ไม่นั่งคุณไหม
แย่งกับเว้ย
ไปของรถขึ้นบ้านเลย เอาไปจอดได้ปะ ไปคิดตี้ เดี๋ยวเราเอาคาท้ายดอก
เอาเริ่มยัง
ครับอ่าตอนนี้คุณจะไปอ่ากิจกรรมไหนครับนี่ไปไหนครับ
ครับช่วงนี้เป็น เอ่อกิจกรรมของคณะทัวร์ซึ่งจัดให้เป็นการ ดำน้ำดูปะการัง ที่ หมู่เกาะ เลยออกไปนี่ประมาณนั่งเรือครับนั่งเรือออกไปประมาณ ห้านาทีถึงสิบนาทีก็จะมีสถานที่สวยงามให้พวกเราได้ ดำน้ำดูปะการังกันก็เดี๋ยวตามไปนะครับ ติดตามมาเลยครับ
นี่นะครับบรรยากาศ
บรรยากาศตอนนี้รอบเกาะช้างก็
บรรยากาศไป เกาะช้างเออ
อุณหภูมิก็ประมาณ สามสิบสององศาเซลเซียส เป็นงานดำน้ำนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองไปดูกัน ว่าจะมีลิงทะเลตัวใหญ่ๆหรือว่าจะมีปลาเล็กปลาน้อย